สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่3นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็เข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้อะไรไหม เข้าใกล้เลยวะ <laughs> เข้าใกล้ เข้าใกล้เลย <laughs> เตรียมในหัวคิดพูดเรื่องอะไรวะนะ พอถึงเวลาเริ่มพูดปุ๊บ ไม่ตัดดีกว่านะเผื่อนึกได้ระหว่างทางในการคุยนะครับอ่ะโอเคคุยต่อนะฮะวันนี้มีเรื่องงามยามดีนะเข้าใกล้อะไรเนี่ย มีแบบงงๆด้วย วันนี้เรื่องงามยามดีครับมี2แบบนะฮะเรื่องแรกคือทำสวยทำหล่อครับเผื่อเพื่อนๆใครที่จะตัดผมตัดเล็บนะครับเปลี่ยนทรงผมใหม่เสื้อผ้าหน้าผมซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามหรือแม้แต่ถ้าซื้อของอะไรมาใช้แล้วก็ใช้เอาวันนี้วันแรกในฤกษ์ปฐมฤกษ์นะฮะในการ เปิดตัวนะฮะ รองเท้าใหม่นะครับเสื้อใหม่กางเกงใหม่ เครื่องประดับเครื่องแต่งกายต่างๆซื้อกระเป๋าใหม่กระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะฮะก็ได้นะครับโอเคนะฮะแต่ก็ผมนึกว่าคนเรา ไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าสตางค์นะครับกลายเป็นก็ยังใช้กันเยอะนะ แต่บางคนกระเป๋าสตางค์คือไว้ใส่บัตรเลยหลายๆนะฮะแต่ก่อนใช้ตังค์แต่ยุคปัจจุบันเปิดกระเป๋าสตางค์ผมที่เปิดกระเป๋าสตางค์ไม่มีนะใช้แต่แบบออนไลน์นะมันสะดวกนะครับ โอเคนะฮะ เลิกเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำสวยทำหล่อนะครับ เข้าสปาเข้าร้านเสริมสวยนะครับหรือบางคนบางท่านก็ นัดคุณหมอนะทำศัลยกรรมต่างๆฮะแต่งเติมเสริมให้หล่อให้สวยตามสะดวกได้เลยครับหรือจะแก้งาน ก็บางคน อาจจะไป ทำ หน้าตานะครับหรือว่าร่างกายอะไรก็ตามแล้ว ยังต้องไปปรับแก้สักหน่อยก็โอเคใช้ วันนี้ได้นะครับเผื่อนัดไว้แล้วก็จะได้สบายใจว่าวันดีนะ แล้วก็เรื่องที่2ครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ งานบ้านลดความรักนะครับงานนะครับอะไรที่เกี่ยวกับงานหลายแหล่ บ้านนะครับ งานเยอะสมัครงาน จดทะเบียนบริษัท หรือไม่ก็ปล่อยงาน ร้อนสินค้านะฮะ เจรจาเรื่องสำคัญนะฮะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาและพี่รุ่นพี่นะครับ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุย การลงมือการเซ็น การแจกจ่ายงานนะครับ หรือการริเริ่มสิ่งใหม่การเปิดตัวการเปิดสินค้าโอเคได้นะครับ แล้วก็ บ้าน อะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านนะ คิดจะไม่ออกก็ล้างเคลียร์บ้าน เอาของไม่ใช้ออกไปที่ บริจาคอะไรก็ตามนะครับ จัดโต๊ะทำงานก็ได้นะฮะมันไม่มีเวลา จัดห้องจัดเตียงหรือว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนปลอกหมอนอะไรก็ตามสะดวกนะครับบ้าน หรือไปดูบ้านนะครับรถนะครับ เรื่องรถอันนี้ก็แน่นอนครับ จะออกรถหรือจะเอารถเข้าไปศูนย์เข้าไปอู่นะฮะเอารถออกจากศูนย์ออกจากอู่หรือแม้แต่จะซื้อขายทำสัญญาต่างๆทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับรถทุกชนิด หรือไปดูแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องความรักนะฮะ ก็ เรียกว่าใครที่จะคุยเรื่องสำคัญกับแฟนโอเค จะตัดสินใจบางอย่างร่วมกันโอเค หรือจะทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันก็โอเคนะครับก็เนี่ยฮะ ในเรื่องต่างๆทำอะไรที่เกี่ยวความรักใน ทุกมิติทุกแบบนะครับโอเคนะครับ ต่อมานะฮะ เรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับ ที่ใช้ดีพิเศษนะฮะคือเลข8นะครับ เลขต่อมาคือเลข3นะฮะ8 3 6 2นะครับ เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข7สีครับสีแรกคือสีดำ สีต่อมาคือสีเหลือง สีต่อมาคือสีชมพูนะครับสีสุดท้ายคือสีฟ้า สีที่ต้องเลี่ยงคือสีม่วงครับ แล้วก็ทิศทางที่ต้องเลือกวันนี้ซ้ายขวานะ ถ้าต้องเลือกซ้ายขวานี้เลือกซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าต้องเลือก อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทิศทางบนหรือล่าง ให้เลือกบนนะครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆครับนี่มันมีนี่นะฮะ ดาวศุกร์นะครับผมต้องบอกว่า ดาวศุกร์หนุนดวงนะช่วงนี้นะครับ ดาวผมใช้คำว่าชาวราศีต่างๆช่วงที่2ถึง27นะครับเดือนนี้แหละนะครับ เมื่อดาวศุกร์ส่งแรงหนุนชีวิตคุณจะเปล่งประกาย เรื่องใดบ้างนะครับนี่เปล่งประกาย เรื่องใดบ้างนะครับ ก็ลองมาดูนะฮะไม่แน่ใจทำครบทุกราศีเรื่องนะก็ดูได้นะครับ คือดาวศุกร์เขาย้าย2ที่27นะครับ เราก็ดูว่ามัน ดวงศุกร์ดาวศุกร์มันเสริมเรื่องอะไรเรานะฮะ เราอาจจะ ไม่ได้ฉุดเรื่องอะไรเราบ้างนะฮะเราอาจจะไม่ได้พูดนะฮะเรื่องฉุดเรื่องอะไร บางทีมันก็เหนื่อยนะครับ แต่ถ้ามันแบบ ไม่มีอะไรซีเรียสก็จะไม่พูดนะแต่ถ้ามีอะไรที่ซีเรียสก็จะทักไปนะครับในคลิปเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าจะเอาแต่ดี 100% เลยมันก็ได้นะ แต่ถ้าเราเห็นอะไรที่ต้องทักอ่ะเนี่ยก็จะ พูดแทรกไปในคลิปด้วยนะฮะโอเคนะครับเพราะถ้าจะเอาแต่ดีๆมันง่ายนะฮะคุยหรือฟังก็สบายใจ แต่บางอย่างก็ขอเจือ ในเรื่องที่ทักหน่อยเผื่อเพื่อนๆจะ ระวังตัวเรื่องนี้นะมันก็จะได้ไม่ต้องเสียหายหรือเจ็บตัวเรื่องต่างๆเหล่านี้นะนะครับนึกออกได้โอเคนะครับ ก็ ถ้าทำเสร็จครบก็จะลงใน playlist นะครับในเรื่องของ ดาวศุกร์นะฮะจริงๆดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักแล้วก็ความใคร่ความผูกพันนะ ดาวศุกร์คือเรื่องของเงินทองนะ หรือโชคลาภนะฮะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คน มีโชคลาภเยอะนะดาวศุกร์โคจรมันสวย ดาวพุธต่างๆดาวราหูก็เกิดเป็นเกษตราธิบดี นี่แหละนะฮะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็โคจรราชาโชคนะฮะ กลายเป็นเดือนนี้นะครับก็จะมีคน ถูกหวยรวยเบอร์หรือลงทุนได้กำไรแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ จะบอกให้ฟังว่า ใครหลายคนนะครับที่อาจจะไม่เคยถูกเลยก็อ่ะอยู่ๆก็ถูกอาจจะไม่บ้างนะแต่ก็อ่ะมีกระชุ่มกระชวยในใจนะฮะ หรือมีคนมอบของขวัญของรางวัลของพิเศษหรือเป็นเงินทองหรือเป็นทรัพย์สินสิ่งของบางอย่าง ให้แบบแบบงงๆนะหรือบางทีได้เดี๋ยวชื่นใจนะเนี่ยครับเรียกว่า มันมีลาภนะครับลาภที่เข้ามาให้ชื่นใจนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเข้าไปดูได้ดาวศุกร์เป็นดาวเด่นนะครับมันก็จะโฟกัสเรื่อง ความรักแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้พอได้อยู่นะฮะก็โอเคนะครับ เนี่ยช่วงนี้ผมไปต่างจังหวัดบ่อย ไปหาเวลาจะไปไหนนะฮะตอนนี้กำลังหาสิ่งหนึ่งนะฮะ ไปทีไรก็ลืมทุกทีนะ จะผ่านจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะฮะ หรือไปบางทีไปจังหวัดนั้นแล้วก็ลืมคือกำลังหาเขียงนะครับเขียงเล็กๆนะฮะไม่ใช่เขียงใหญ่นะ เขียงเล็กๆนะฮะไปทีไรลืมไปหลายจังหวัดเป็น10จังหวัดแล้วนะฮะในช่วงเกือบเดือนที่ผ่านมา ปรากฏว่า ลืมทุกทีถึงไม่ลืมก็หาไม่ได้นะครับ <laughs> งงกันนะ ตอนนี้ตามหาเขียงอยู่นะฮะ เขียงนี่มันมีหลายไม้นะไม้มะขามนะฮะบางคนมีบางที่ก็ใช้ไม้สักก็มี บางที่มีองค์ไม้หลายแบบนะฮะ เพื่อนๆมีแนะนำไหมนะฮะจังหวัดไหนขายเขียงที่ไหนบ้างนะฮะ ก็แนะนำหน่อยนะครับเขียงไม้อะไรดีถามนิดนึงฮะ ไม้อะไรดีเรารู้จักแต่ ไม้มะขามไม้ช้ำฉานะฮะ บางคนใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่เคยใช้อะแต่ว่า มันมีขึ้นลานะฮะขึ้นลา และมะขามเคยใช้นะแต่ว่า พอไปล้างแล้วไปตากแดดนะฮะแตกโป๊ะเลยนะผ่ากลางเลยนะฮะ นะโอเคครับแนะนำนิดนะฮะเขียงนี่ใช้ไม้อะไร ดีนะครับ อยากได้แบบ ไม่ขึ้นลาหรือว่าแบบ ล้างง่ายๆนะก็ไม้แข็งๆหน่อยนะเพราะมันก็จะได้ ใช้คือทำกับข้าวบ่อยนะฮะที่บ้านทำกับข้าวบ่อยแม่ชอบทำ แต่หาเขียงเล็กๆนะครับโอเคครับ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมครับวันนี้ดาวพระจันทร์ยังโคจรอยู่ตำแหน่งราชาโชคนะฮะอีกวันหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับดาวพระจันทร์เขาจะย้ายแล้วนะ ดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวเสาร์ ความลับเปิดเผย เพื่อนๆมีความลับอะไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้ระวังหลุดโอ้โหหลุดนะระวังนะโดน หลอกถามโดน หลุดออกมาเองนะฮะคุยไปคุยมานะ พูดออกมานะครับ โดนล่อซื้ออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับช่วงนี้ระวังความลับเปิดเผย แต่ถ้าใครจะใช้ในมุมของการทำงานก็ไปตามงาน แล้วก็ไปรอฟังผลนะครับมันก็จะมีผลต่างๆคืออะไรที่มันเก็บงำอยู่อะไรที่รอคอยอยู่อะไรที่ซ่อนอยู่อะไรที่กำลังรอจังหวะโอกาสที่จะเฉลยอยู่นะครับมันจะมีผลในช่วงวันนี้นะครับโอเคนะและพรุ่งนี้ดาวพระจันทร์เขาจะย้าย ไปอยู่ในราศีตุลนะครับนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับตามสะดวกตามโอกาส ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวก เต็มที่ของเรา แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับบางทีก็มีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างนะฮะก็ยังอยู่กันเหนียวแน่นนะฮะขอบคุณมากครับที่ support ช่องนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะฮะเริ่มที่เมษนะครับ วันนี้กิจกรรมต่างๆของคนราศีเมษครับเป็นวันที่มีเรื่องที่ต้องทำอะไรหลากหลายอย่างนะครับ วันนี้นะครับถ้าใครที่ทำงานเนี่ย งานจะมาหลายหน้าก็คืองานส่วนตัวของเราก็มีนะครับงานประจำก็ต้องทำต่อนะครับแล้วก็งานแก้ปัญหา ของคนอื่นหรือแก้ปัญหาส่วนตัวของเราก็มีนะครับแล้วก็บางทีมันจะมีเรื่องของ บ้านครอบครัวนะครับเขาไม่ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องลุ้นหรือว่าต้องจัดการหรือว่าต้องช่วยนะครับฉะนั้น <coughs> วันนี้จะเป็นวันที่ ทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับและผลงาน หรือสิ่งที่ทำก็เรียกว่าเป็นไปได้พอใจ แต่ว่าจัดลำดับดีๆนะฮะอะไรควรทำก่อนหลังแล้วก็พยายาม ดูงานในวันรุ่งขึ้นด้วยนะครับว่าวันรุ่งขึ้นต้องทำอะไรบ้างวันนี้ก็เคลียร์ให้จบให้ไวนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายาม มองงานวันนี้ด้วยแล้วก็มองงานใน วันข้างหน้าด้วยครับว่ามีอะไรต้องเตรียมการหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างเนี้ย มันจะมีทั้งงานแทรกงานด่วนแล้วก็อะไรที่ปุบปับฉับพลันเข้ามา แล้วงานประจำหรือว่างานที่เราวางแผนไว้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับ เรื่องของเงินครับช่วงนี้หมุนเงินได้ครับค่าใช้จ่ายต่างๆช่วงนี้หมุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นไปได้ด้วยดีครับให้สบายใจได้ว่าช่วงนี้ มุมดาวเรื่องของ การเงินนะครับยังถือว่าอยู่ในจุดที่น่าพอใจอยู่นะครับอาจจะมีความห่วงกังวลอะไรบ้างแต่ลึกๆให้รู้ว่า อ่ะ มันยังพอมีเงินหมุนแล้วก็หมุนได้ทันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการซื้อของในทั่วไปนะฮะแล้วก็เป็น ช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรที่ฟุ่มเฟือยนะครับก็ให้สบายใจได้ครับต่อมาเรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้คุยตามปกติของเราเลยนะครับถ้าเราชอบใครนะฮะส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังมีเรื่องดีๆนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษาหารือนะฮะแล้วก็มีอะไรก็พอจะเกื้อกูลกันได้นะครับก็โอเคความรักก็ถือว่าน่าพอใจนะครับจังหวะดาวเกี่ยวข้องคือการเจรจาติดต่อต่อรองเด่น จังหวะดาวเกี่ยวข้องการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญเด่นจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องการเจรจาติดต่อต่อรอง ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด็ดนะครับฉะนั้นให้สบายใจ ได้ว่าโอเคจังหวะดาวไม่เสีย แถมมีเรื่องดีๆอะไรที่เราสามารถทำในท้ายที่สุดนะครับตอนจบมาสวยเพราะว่าผลงานต่างๆหรือปัญหาต่างๆเดี๋ยวเคลียร์จบสวยงามครับสุขภาพร่างกายนะฮะ ช่วงนี้ระวังร่างกาย 1อย่านอนดึกเกิน 2ช่วงนี้พยายามเรียกว่า save ร่างกายดีๆฮะมันจะมีเหตุให้ต้อง ทำอะไรแล้วก็ใช้สมองด้วยแล้วก็ใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นระวังป่วยไข้ไม่สบายนะฮะท่านที่อยู่วัยสวช่วงนี้ระวังจุกเสียดท้องลมกรดแก๊สเยอะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เรา มีความสุขนะอย่างน้อย อะไรที่อยู่รอบตัวเราหรือว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงยังทำให้เราชื่นใจได้นะฮะ แล้วก็เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับต่อมาครับ ว่าไปนะครับเปิดต้นนึงครับช่วงนี้ราศีเมษถ้ามีอะไรต้องเร่งหรือรีบวางแผนได้ดีจัดลำดับดีๆครับเพราะว่าดูแล้ว ดูทรงช่วงปลาย สัปดาห์หรือว่าสัปดาห์หน้างานจะมีแทรกด่วนเข้ามานะครับต่อมาราศีพฤษภกิจกรรมภารกิจงานเด่น เคลียร์ปัญหาได้แก้เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ วันนี้มีโอกาสที่จะได้ไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรคือง่ายๆคือภารกิจค่อนข้างเยอะแล้ว ถือว่าน่าพอใจครับในผลงานแล้วก็ในสิ่งที่เราลงมือทำในวันนี้ ข้อสำคัญคือระยะนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองมันเด่นนะ จะทำธุรกรรมหรือทำอะไรเกี่ยวข้องเงินทองก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหา การเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวม ผลงานดีวาจาเด่น แก้ปัญหาได้แต่ว่าจะเจองานด่วนๆหรือว่ามีภารกิจฉับพลันเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นพยายามรีบเร่งเคลียร์ปัญหาหรืองานให้เสร็จได้ไวผมเน้นว่าช่วงนี้ทำงาน หรือพยายามจัดการกับปัญหาอะไรต่างๆให้เร็วที่สุดนะครับ บางทีบางวันก็ช้าแต่ชัวร์ วันนี้ก็เรียกว่า speed แล้วกันเนาะรีบเร่งนิดนึงครับเพราะว่า ถ้ามันมีอะไรด่วนฉับพลันขึ้นมาเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็รีบเร่งงานนิดนึง เสร็จให้ไวกว่าปกติก็ได้ยิ่งดี ต่อมาเรื่องของเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมีนะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาก็มีฉันต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย บางอย่างเราอาจจะ มีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย โดยรวมนะครับมันมีค่าใช้จ่ายฉับพลันแต่ข้อดีคือมันมีถ้าใครค้าขายขายดี มีโอกาสทำกำไรพิเศษหรือพอจะหมุนเงินได้ ซื้อของได้ของที่ดีราคาที่พอใจช่วงนี้ ก็เรียกว่ามุมดาวเรื่องของเงินพอจะรับมือได้นะครับความรักคนโสดช่วงนี้ชอบใครคุยได้ตามปกติครับค่อยๆ ซึมซับความรู้สึกระหว่างกันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วครับดาวความรักระยะนี้เด่นนะฮะ ดวงมีเกื้อกูลกันหรือว่าช่วยเหลือกัน เรื่องน้อยก็เป็นมิตรต่อกันอย่างน้อย พอจะเป็นที่ปรึกษาหรือระบายเรื่องต่างๆนานาได้นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกาย ระยะนี้ระวังปวดหัวร้อนในไมเกรนครับ ท่านที่วัยซอครับช่วงนี้จุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะช่วงนี้มีอาการอย่างหนึ่งคือ มันก็ไม่ค่อยสดชื่นนะฮะดังนั้นดูแลร่างกายนิดนึงฮะถ้าเป็นไปได้อาจจะออกกำลังกายหรือจะ พักผ่อนให้พอหรือทานอาหารอะไรที่แบบทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไวๆเนาะ แล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับอย่างนี้ลืมบอกอย่างหนึ่งช่วงนี้มีดวงเจ็บน่าจะตัวเล็กน้อย ระวังมีดวง เจอของแข็งของมีคมของร้อนนะฮะแล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับอะไรพวกนี้หรือเจอเล็บเจอเขี้ยวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆครับใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับวันนี้ก็อย่างน้อยก็ทำให้เราชื่นใจ แต่เราก็มีความห่วงกังวลเล็กๆบางอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ซีเรียสครับ ฉะนั้นช่วงนี้ทำหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเต็มที่ได้นะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนครับ กิจกรรม ภารกิจหน้าที่การงาน หรือสิ่งที่เราคิดทำหวังตั้งใจครับอะไรก็ตามที่เราอยากทำฮะช่วงนี้พยายามเร่งรีบทำเคลียร์ให้จบได้ไว โอกาสทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสความก้าวหน้า การเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ มุมดาวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญถือว่าแก้ได้ ช่วงนี้มุมดาวทำงานเชิงรุกได้นะครับเพื่อนๆครับดาวพุธ กับดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่ง เรื่องของเงินทองนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับการช็อปการซื้อการใช้การหมุนการแก้ปัญหาหรือเราจะไม่ต้องใช้เงินนะครับในช่วง นี้แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะหน่อย อะไรที่เราจำเป็นก็ ใช้ได้แต่ว่าอะไรที่ยังไม่จำเป็นจริงนะฮะก็เบาๆเบรกๆนิดนึงนะฮะ ติดดิสเบรกนิดนึงฮะในเรื่องของการ หมุนหรือการใช้เงินนะครับในช่วง สัปดาห์นี้นะแต่โอเคครับไม่น่ากังวลอะไรครับยังพอหมุนแล้วก็แก้ปัญหาได้ถ้ามีเรื่องปัญหาแต่จนนี้มันก็ร้อนร้อนใจนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของเงินทอง ก็แก้เป็นเรื่องๆไปได้ผมยังรู้ว่าเรายังรอดอยู่นะ หรือว่าเราจะอย่างน้อยมีอะไรถ้าเรากำลังจะแย่ๆมันจะมี ตัวช่วยเข้ามานะฮะทันเวลา ต่อมาเรื่องของความรักนะครับคนโสดช่วงนี้ดูดีครับโสดคุยกับใครโอเคเลย คุยได้ยาวสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่มีคู่แฟนนะครับดาวความรักในระยะนี้ ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแต่ข้อดีดวงแฟนก็ยังเสริมดวงเรานะครับมีอะไรปรึกษาหรือเขาได้ หรือมีอะไรก็พอระบายนะฮะความในใจหรือบางทีเราอาจจะ หาวิธีนะครับ มีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันนะฮะหรือว่าเติมความ ผูกพันกันเพิ่มเติมได้นะครับแปลว่าช่วงนี้ดวงความรักค่อนข้างจะ เสริมดวงเรานะมันทำให้เรามีพลังงานพิเศษนะครับในการทำงานในการทำเรื่องสำคัญสำคัญและอย่างน้อยเป็นที่ปรึกษาบางอย่างเป็นที่ระบายโอเคนี่คือที่พึ่งทาง กายใจของเรานะครับในช่วงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ มีอาการ ปวดหลังคอบ่าไหล่ครับเหมือนกับออฟฟิศซินโดรมนะครับต้อง save ร่างกายนะครับส่วน ท่านนี้นอยสวครับระวังโรคประจำตัวนะฮะจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับแล้วก็ การต่อมามุมดาว มันมีดวงเกี่ยวกับถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้มีเวลาดู เพิ่มเติมนิดนึงหรือว่าหาคนช่วยดูนะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง มีดวงระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยมีเรื่องร้อนใจ ฉะนั้นถ้าสังเกตแล้วก็คอยดูดีๆเราจะได้เติมพลังใจเขาได้นะในยามที่เขาอาจจะต้องการใครแต่ไม่กล้าพูดนะครับ ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับเจ้านี้เน้นสีมงคลครับใบหน้าแต่งหน้าแนวสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขนะครับ สิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ